อ่ะ อ้ำ อ่ะ ปลา ไอ้ปลา ปลา เร็ว กินข้าวก่อน อู้ อ่ะ ไปจักกะปะ ไหน กินข้าว อ้ำ อ่ะ น้ำ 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 อ่ะ น้ำหน่อย น้ำหน่อย น้ำ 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 อ่ะ น้ำหน่อย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้
ฮะ เร็ว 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 กินข้าวก่อน เออ ไปจะ เออ บ่นอะไรเนี่ยฮะ เออ บ่นอะไร ฮะ ไปเร็ว ลุกกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เร็ว กินข้าวก่อน เร็ว